ของดูแบบมีอะไรให้เลือกเยอะดีครับ
เอ้า
แล้วก็มี
ไม่ใช่พริตตี้สวยเหรอเพื่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็มีส่วนลดเยอะ แล้วก็มีของแถมอะไรที่แถมมาเยอะด้วยครับ พื้นที่กว้างดีครับ แล้วก็แอร์เย็นไม่ได้แบบแออัดจนขนาดแบบเดินกันไม่ได้เลยขนาดนั้น ก็ดีนะครับจัดที่ไบเทคมันดูแบบไม่ได้ไกลเกินไปไม่ได้ใกล้เกินไปพอดีพอดีครับ
วันนี้ก็ตั้งใจมาซื้อโน้ตบุ๊กครับ Lenovo ลดจาก 40,000 กว่าบาทเหลือ 30,000 ปลายๆครับ
ลดเยอะจริง
มาโคตรบ่อย
ราคาดีมาก
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่อง feeling นะ feeling ที่แบบว่ามาเดินดูแล้วแบบว่าได้สัมผัสกับสิ่งที่เราอยากได้จริงๆ แล้วก็พวกเรื่อง texture touch อะไรต่างๆ มันน่าจะ fulfill กว่า แล้วก็น่าจะมั่นใจในการซื้อของจากที่นี่มากกว่าครับมันใหญ่มากครับผม ใหญ่เกินงานครับงานงานครับงาน
ก็มาดูพวกสเปคคอมต่างๆค่ะ แบบเพื่อนอยากจัดคอมใหม่ ก็เลยมาดูเป็นเพื่อนๆค่ะ ถ้าดูจากตามตัวเว็บไซต์แล้วกันนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบกับราคาในงานอะราคาบางอย่างอะถูกมาลงประมาณ 2-3 พันเลย คือค่อนข้างถูกมากค่ะ ถ้าซื้อในงานกับข้างนอกงานอย่างเงี้ยค่ะ ราคาจะค่อนข้างแตกต่างกันเยอะ จริง ๆ เดี๋ยววันนี้ก็คือเดี๋ยวจะไปแลกเมาส์ค่ะ ข้างนอก แล้วก็จะมีเหมือนมันจะแล้วแต่ว่าของยี่ห้ออะว่าเขาอาจจะให้อะของสัมมนาคุณอะไรยังไงบ้าง ก็คือเราต้องไปแลกตามแต่ละจุด ในออนไลน์บางอย่างในช่วงโปรโมชั่นอ่ะมันก็อาจจะถูกแหละ แต่ว่าหน้างานในงานเนี้ยมันจะถูกกว่าค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วแถมได้ของแถมจุกๆไปด้วย
จริงๆก็ตั้งใจมาดูหลายอย่างเลยครับ แต่ก็หลักๆที่มาดูวันนี้จะเป็นโน้ตบุ๊กครับ ก็วันนี้เลยได้โน้ตบุ๊กมาหนึ่งเครื่องครับผม ของแถมโอ้โห ไม่อยากจะบอกครับเยอะมากๆนะครับนี่ตัวอย่างเลย ได้ หมอนรองคอด้วยและได้กระเป๋าอเนกประสงค์ด้วยครับ ได้ลายเส้นเพิ่มมาด้วยแล้วก็ในราคาที่ถูกลงด้วยครับ ก็ถือว่าแบบถูกกว่าเดิมด้วยแล้วก็ได้สเปคที่มากกว่าเดิมด้วยครับ
ก็หลักๆมาดู iPhone ครับข้างหลัง ก็มาตอนแรกตั้งใจว่าจะมาเปลี่ยนแบตก็ของเยอะดีครับ เหมือนทุกปี เดินทางสะดวกดีครับ ก็พื้นที่ก็ใหญ่ดี
บางทีอ่ะมางานมันจะได้เหมือนต่อรองอาจจะมีราคาพิเศษ เพิ่มเติมส่วนลด แล้วก็ได้ดูของจริงด้วยอย่างเงี้ยมันก็ดูครบทั้งหมดเลยมีหลายยี่ห้อมีหลายแบรนด์ค่ะ
แฟนซื้อให้ครับ
เอาตังมา
แฟนจะหาจอคอมไปต่อพ่วง ต่อจอแยกทำงานครับ ก็เลยมาลองมาเดินดูของก่อน แล้วพอดีคือฟลุกเมื่อกี้เดินมาจิ้มมาเหลือตัวสุดท้ายพอดีเป็นตัวโชว์ ก็เลยแบบแจ็คพอตได้พอดี
คือพอดีไปดูออนไลน์แล้วอะค่ะ มันไม่มีเขาบอกว่ามีแค่งานนี้งานเดียว แล้วก็ได้ลดด้วยก็เลยซื้อเลย
มันได้มาเห็นของจริง แต่ถ้าซื้อออนไลน์เนี่ยมันก็ได้ดูแค่ภาพใช่ไหมมันไม่ได้สัมผัส
จะได้ของแรด้วย จะตั้งใจทำงานมากขึ้น
มากับดวง
จริงๆมาดูจอดูเก้าอี้ดูเกม ตอนนี้ได้คือหมอนนวดคอไฟฟ้าค่ะ
ยังเดินไม่ทั่วเลย
ใช่เพิ่งมาถึงเองก็จัดแล้ว
ราคาตาแตกมาก มาดูได้เลย ดูของจริงดีกว่าออนไลน์นะ เพราะมันได้ลองไง ได้เห็น ได้สัมผัส เก้าอี้ก็ได้นั่ง คีย์บอร์ดก็ได้กด เมาส์ก็ได้จับ
ถูก พูดอีกก็ถูกอีก
ถูกทุกอย่างจัดที่ไบเทคก็ดีครับ ฮอใหญ่ดี ไม่ร้อน
เดินทางสะดวก
ใช่ เย็นโสดค่ะสองคนเลย โสดทั้งชีวิตเลยไม่เคยมีแฟน
มาซื้อคอมเซ็ตแล้วก็ได้ส่วนลด มาจากการจับฉลากเนาะได้ส่วนลดลดไป10,000มาซื้อเซ็ตมันทั้งหมดประมาณ 37,900 พอลดไป10,000ก็เหลือ 27,900 และยังได้แลกซื้อจออีก 3,000 อีก รวมจอกับคอมเซ็ตเนี่ยยังไม่ถึงราคาของคอมปกติเลยนะ มันต้องมาดูเอง มันลดอ่ะมันลดอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าความพยายามมีมากแค่ไหนก็ได้เองถ้าเกิดมาแล้วอยากได้นู่นได้นี่ก็ถามนู่นถามนี่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีส่วนลดแล้วของแถมก็มี มาเหอะจริงๆ
จริงๆ วันนี้ผมตั้งใจมาซื้อคอมเซ็ตครับผม Commart มันดีกว่าออนไลน์ก็ตรงที่ว่าคุณจะได้เห็นของจริงไงครับ คุณไปดูออนไลน์อ่ะมันจะมีแค่รูป ซื้อคอมเซ็ตมันก็จะถูกกว่าปกติครับ แล้วก็มีของแถมด้วยนี่คือสำคัญเลยครับผม อย่างวันนี้ผมโชคดีครับผมได้ส่วนลด 50% คอมเซ็ตครับผม เดี๋ยวจะไปจัดแล้วครับเนี่ยตอนนี้ครับ คือรู้สึกว่าโชคดีมาก ตั้งใจว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าบังเอิญได้ก็เดี๋ยวไปซื้อเลยครับผมครับผม
วันนี้เป็นวันที่สองที่ผมมานะครับเมื่อวานนี้มารอบนึงแล้วจับไม่ได้ วันนี้ได้โชคดีมากๆเลย ที่ผมมาดูเนี่ยเป็นร้านที่ผมจับได้พอดีเลย อยากจะให้มีแบบนี้ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
หยอดเล่นๆแต่ก็ได้เฉย <laughs> ถ้าได้ก็น่าจะต้องจัดสักตัวแล้วมั้งครับแบบเนี้ยจัดคอมเซ็ตสักตัวแล้ว <laughs> โอ้ของถูกมาก
ขาวมากครับ